สวัสดีครับ เรื่องราวที่ผมหยิบยกกลับเอามาเล่าในวันนี้มีชื่อเรื่องว่า คนแปลกหน้าที่มากับพี่ ซึ่งเรื่องนี้ครับ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อสักสิบกว่าปีก่อน โดยที่ทางคุณผู้เล่าบอกเอาไว้ว่า ถึงแม้ว่าเขาจะไม่เห็นผีตัวเป็นๆ แต่กับบางสิ่งบางอย่างอะครับ ที่มันเข้ามาอยู่ในบ้าน มันก็ทำให้เขาสะอิดสะเอียน ขนหัวลุก แบบที่เขาคิดเลยครับว่า เรื่องแบบเนี้ย ไม่น่าจะมีใครเคยเจอเหมือนกับเขา เอาเป็นว่า เดี๋ยวก็เหมือนเดิมแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะขอแทนตัวเองเป็นผู้เล่าเลย จะได้ง่ายต่อการเล่าและก็ง่ายต่อการฟังด้วย เรื่องราวของผม ต้องย้อนกลับไปเมื่อประมาณสักสิบกว่าปีก่อน ซึ่งในสมัยนั้นนะครับ บ้านของผมก็มีกันอยู่สี่คน มีพ่อมีแม่ มีพี่ชาย แล้วก็มีผมอาศัยอยู่ด้วยกัน จนมันก็มีวันหนึ่งครับ คือจุดพลิกผันของชีวิตก็มาถึง เมื่อมันได้เกิดเหตุการณ์ที่ว่า ตอนที่พ่อกับแม่ไปทำบุญ แล้วตอนขากลับอะครับ รถตู้ของคณะบุญที่พ่อกับแม่นั่งมา ก็เกิดอุบัติเหตุ จนทำให้พ่อกับแม่ของผมเนี่ย ต้องจากโลกนี้ไป หลังจากนั้นก็เลยกลายเป็นว่า ชีวิตของผมที่เหลืออยู่ ก็เหลือผมกับพี่อีกหนึ่งคน แล้วก็มีกันอยู่แค่นั้น แล้วก็ต้องขอเล่าย้อนกลับไปว่า ตัวผมกับพี่ชาย แม้จะอายุห่างกันไม่กี่ปี แต่ก็ไม่ถูกกันมาตั้งแต่เด็กแล้ว แล้วเวลาคุยกันก็ทะเลาะกัน ชอบมีปัญหากันตั้งแต่เด็ก ทำให้พอโตขึ้นมาครับ ก็เลยต่างคนต่างอยู่ แม้จะอยู่บ้านหลังเดียวกันนี่แหละ แต่ก็แทบไม่ได้คุยกันเลย จนหลังจากที่พ่อกับแม่เสียไป นอกจากแชร์ค่าน้ำค่าไฟ อาศัยอยู่ในบ้านหลังเดียวกันแล้ว ที่เหลือก็แทบจะไม่เคยยุ่งกันเลย จนมันก็มีอยู่วันหนึ่งครับ ในขณะที่ผมกลับมาจากทำงาน พอขับรถกลับมาถึงบ้านปุ๊บ ผมก็เห็นว่า ไอตอนที่ผมจอดรถอยู่ ผมเหลือบไปเห็นผู้ชายคนหนึ่ง น่าจะอายุสักประมาณสี่สิบปลายๆ เป็นผู้ชายผมดำมีผมหงอกแซม แล้วลักษณะของเขาก็ดูโทรมมาก ผิวหนังเหี่ยวย่น คือ คล้ายๆกับคนต่างจังหวัดอะครับ ที่ทำไร่ทำสวนมานาน แล้วคนคนนั้น ก็มาเดินอยู่ในบ้านของผม พอเห็นแบบนั้นปุ๊บ ผมก็ตกใจเลย ทีแรกคิดว่าขโมยขึ้นบ้าน ก็เลยเอาเหล็กแป๊บที่อยู่หลังรถอะครับ จะเดินเข้าบ้านมา แต่แล้วผมก็พบว่า ตอนที่ผมเดินเข้ามาในบ้าน พอจะถามคนคนนั้นว่า เขาเป็นใคร ทำไมถึงมาอยู่ในบ้านของผม แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ อีกมุมหนึ่งของบ้านนะครับ ผมเห็นพี่ชายนั่งอยู่ แล้วลักษณะก็เหมือนกับว่า พี่ชายผมกับเขาคนเนี้ย รู้จักกัน แล้วก็เป็นคนที่พี่ชายของผมพามา ซึ่งพอเห็นแบบนั้นปุ๊บ ผมก็งงเลย แต่อีกใจหนึ่งอะครับ ผมก็รู้สึกโล่งใจ ที่อย่างน้อย เขาไม่ใช่ขโมย แต่ว่ามากับพี่ชายของผม ผมก็เลยเอาแป๊บเหล็กวางลง แล้วด้วยความที่เมื่อเช้าเนี่ย ผมออกไปทำงานตั้งแต่เช้ามืด ผมก็เลยง่วง ก็โอเค ช่างมัน ไม่สนใจแล้ว ก็รีบขึ้นห้องกลับไปนอนตั้งแต่เย็น วันนั้นผมก็นอนไปเรื่อยๆครับ จนถึงตอนค่ำ จนฟ้าเริ่มมืด ผมก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาประมาณสักสองทุ่ม ก็ลุกขึ้นมาอาบน้ำ ทำนู่นทำนี่ แล้วก็กะว่า เดี๋ยวผมจะลงไปนั่งกินข้าวไปนั่งดูทีวีสักหน่อย ผมก็เดินลงมา แต่พอเดินลงมาเนี่ยแหละครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ผมได้พบว่า คนแปลกหน้าที่ผมเห็นตอนเย็น ที่พี่ชายของผมพามา ได้นอนอยู่หน้าทีวี โดยที่ไม่เปิดไฟ แล้วก็เปิดไฟห้องน้ำสลัวๆเอาไว้ แล้วก็มีแสงจากทีวีครับ ที่เปิดทิ้งไว้ก็สว่างวาบไปวาบมาแบบนั้น พอเห็นปุ๊บ ผมก็อ้าว ก็ยังพยายามไม่คิดอะไร ซึ่งในตอนนั้น ตอนที่ผมมองเขา เขาก็ลืมตาขึ้นมาพอดี และด้วยความที่มากับพี่อะครับ ผมก็เลยพยักหน้าให้ แล้วก็เดินเข้าไปในครัวไปยืนต้มมาม่า แล้วพอเดินกลับออกมา ผมก็เลยยกกลับขึ้นไปกินด้านบน ซึ่งไอตอนที่นั่งกินอยู่ ผมก็คิดนะครับ ว่าเขาคงจะเดือดร้อนมา แล้วพี่ก็คงจะช่วยเขา อาจจะมานอนที่นี่สักคืนสองคืน หรือไม่พรุ่งนี้เขาก็คงจะกลับแล้ว คืนนั้นผมก็นอนไป จนถึงในเช้าวันถัดมา ด้วยความที่วันนี้มีงานสาย ผมก็ตื่นมาสักประมาณสิบโมง แล้วก็ลุกไปอาบน้ำเตรียมตัวที่จะไปทำงาน แต่แล้วผมก็พบว่า ตอนที่ผมเดินลงมาจากชั้นสองเนี่ย ผมก็ได้เห็นคนแปลกหน้าคนนั้นนะครับ กำลังนั่งดูทีวีอยู่ แล้วก็นั่งอยู่ที่เดียวกับเมื่อคืนเลย คือผมงงนะครับ เพราะตอนเนี้ย พี่ของผมไม่อยู่บ้าน ก็คือเขาก็ออกไปทำงานเหมือนกัน แต่กลับปล่อยให้คนแปลกหน้าคนเนี้ย ยังอยู่ในบ้านของผมแบบนั้น ผมก็เลยเดินกลับขึ้นไปล็อกห้อง แล้วก็เดินออกไปทำงานเงียบๆ จนในค่ำวันนั้น หลังจากเลิกงานกลับมาประมาณสักสองทุ่ม ผมก็ไม่คิดอะไร ก็ลืมเรื่องพวกนั้นไปหมดแล้ว แต่พอมาถึงบ้านนะครับ ก็ปรากฏว่า ไอตอนที่ผมเดินเข้าบ้านมา ผมก็กลับยังเห็นคนแปลกหน้าคนนั้น ยังนั่งอยู่ในบ้านของผมอยู่เลย ความรู้สึกตอนนั้นก็เลยกลายเป็นว่า ผมเริ่มที่จะอึดอัดแล้ว เพราะมันก็ทำอะไรไม่สะดวก ที่จะนั่งกินข้าวก็ไม่มี ทีวีที่ผมออกเงินซื้อมาเอง ผมก็ไม่มีโอกาสได้ดู แถมยังต้องคอยระวังทำนู่นทำนี่ ต้องคอยเกรงใจเขาอีก ผมก็ทนอยู่แบบนั้นครับ จนเวลาผ่านไปประมาณสักสัปดาห์หนึ่ง ก็เห็นว่า ผู้ชายแปลกหน้าคนเนี้ย ไม่มีทีท่าว่าจะกลับเลย จนกลายเป็นว่า สุดท้ายแล้วอะครับ คนแปลกหน้าคนเนี้ย ก็นั่งนั่งนอนนอนอยู่ในบ้านของผม แล้วจากที่เคยอยู่เงียบๆนั่งดูทีวีเงียบๆมันก็เริ่มกลับกลายเป็นว่า เขาเริ่มใช้ชีวิตในบ้าน กินอยู่กับพวกเรา จนเหมือนกับว่า ตัวเขาคนเนี้ย เป็นสมาชิกของบ้านอีกคนหนึ่งไปแล้ว ผมก็ยอมรับเลยครับว่า ผมไม่โอเคมากๆแต่ก็ยังไม่อยากพูดไป เพราะถ้าพูดไป เดี๋ยวผมจะมีปัญหากับพี่ชายแน่ๆ ก็เลยพยายามอดทน จนผมก็เริ่มสังเกตได้ว่า มันเริ่มมีสิ่งที่แปลกอีกอย่างหนึ่ง คือจากที่เขาแค่กินกับนอนนะครับ มันกลายเป็นว่า เขาเริ่มออกเดิน คือเดินไปรอบบ้าน แม้จะเป็นช่วงกลางดึกดึกดื่นเที่ยงคืน เขาก็ยังเดินไปเดินมา บางครั้งตีสี่ตีห้าครับ ผมก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะว่าเสียงเขาเดิน คือมันเหมือนกับว่าเขาไม่หลับไม่นอน แล้วอะไรทราบไหมครับ ไอ้จากที่เดินไปเดินมาอยู่ข้างล่าง จนถึงช่วงหนึ่งนะครับ เขาก็เริ่มเดินขึ้นมาชั้นบน แล้วก็เดินวนเวียนอยู่หน้าห้องผมอยู่แบบนั้นนะครับ จนผมเนี่ยรู้สึกแปลก แล้วก็อึดอัดอย่างบอกไม่ถูกเลย หลังจากนั้นเวลาก็ผ่านไป ผมก็เลยเริ่มเปลี่ยนชีวิตประจำวันของตัวเอง คือจากที่กลับบ้านมา คือผมก็จะขึ้นไปอาบน้ำ รวมทั้งเอากับข้าวเอาอาหารเย็นที่ซื้อมา เข้าไปนั่งกินในห้องนอนเลย แต่ทว่าในวันนั้นนะครับ ในขณะที่นั่งทำงานอยู่ นั่งทำอะไรอยู่ข้างบน ผมก็นึกขึ้นมาได้ว่า มีคนที่ทำงานเคยให้ของกับผมมา คือเป็นของที่เขาแก้บนแล้วให้มา เป็นพวกหัวหมู หูหมูกระดูกอ่อน ที่หั่นเป็นชิ้นๆพร้อมทานมาแล้ว แล้วผมลืมวางเอาไว้บนโต๊ะกินข้าว ผมก็เลยกะว่า เดี๋ยวผมจะเดินลงมา จะเอาใส่ตู้เย็นไว้ จะได้เอาไว้กินวันอื่น แต่คุณผู้ฟังครับ พอผมเดินลงมาเท่านั้นแหละครับ จากที่ผมไม่คิดอะไร ผมก็กลับได้เห็นภาพบางอย่าง คือเป็นภาพที่น่าขนลุกมาก เมื่อได้เห็นคนแปลกหน้าคนนั้นนะครับ ขึ้นไปนั่งยองๆอยู่บนโต๊ะ แล้วก็หยิบเอาหูหมูหัวหมูของผมที่วางอยู่ ใส่เข้าไปในปากทีละคำ แล้วก็เคี้ยวกินอย่างอร็ดอร่อยเลย พอเห็นแบบนั้นปุ๊บ ผมอึ้งเลย ว่าเฮ้ย ไอสิ่งที่ผมเห็นเนี่ยมันคืออะไร แล้วทำไมถึงโคตรแปลก แค่กินของคนอื่นก็แปลกแล้ว แต่ลักษณะการกินของเขา ยังขึ้นไปนั่งยองๆ ขึ้นไปนั่งกินอยู่บนโต๊ะกินข้าวแบบนั้น ผมก็ขาแข็งเลยครับ พอเห็นแบบนั้นก็ขนลุกไปหมด ก็เลยย่องกลับขึ้นห้องมา จนหลังจากวันนั้น ผมก็มานั่งคิดนอนคิด ว่าสุดท้ายแล้ว ผมจะเอายังไงกับเรื่องนี้ดี และคนเนี้ยเขาเป็นใคร แล้วพี่ผมเนี่ยพาใครมา และเอามาอยู่ในบ้านทำไม ก็คิดทบทวนแล้วก็ตีกับตัวเองว่า ผมจะปล่อยเรื่องนี้ไป หรือสุดท้ายแล้วครับ ผมจะยอมทะเลาะกับพี่ เพื่อจะเคลียร์ให้จบไปเลยดี จนหลังจากวันนั้นอีกไม่กี่วัน ก็เป็นวันหยุดของผม ผมก็ออกจากห้องมาประมาณสักสิบโมง แล้วก็พบว่า ผมได้เห็นสัญญาณดีอย่างหนึ่ง ก็คือ ตอนที่ผมเดินออกจากห้องมา ผมไม่ได้ยินเสียงใครอยู่ในบ้านเลย เสียงทีวีก็ไม่มีเสียงเดินก็ไม่มี ผมก็คิดเลยครับว่า ทุกอย่างอาจจะจบแล้ว แล้วไอ้สิ่งที่ผมรำคาญมาตลอดหลายสัปดาห์ น่าจะออกจากบ้านของผมไปแล้ว ผมก็เลยเดินลงมาข้างล่าง กะจะลงมานั่งดูทีวีให้สบายใจ แต่พอผมเดินลงมาเท่านั้นแหละครับ คุณผู้ฟังเชื่อไหมครับว่า สิ่งที่ผมเห็น ผมได้เห็นสิ่งที่น่าขยะแขยงมาก เมื่อผมได้เห็นว่าคนแปลกหน้าคนนั้นนะครับ ได้แก้ผ้าอยู่ในห้องน้ำ แล้วก็มีกลิ่นอุจจาระลอยมา โดยที่เขาไม่ปิดประตู ผมหัวเสียเลยครับ กับภาพทุกอย่างที่เห็น คือโมโหสุดขีดเลย ว่านี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน แล้วคนคนนี้เขาเป็นใคร แล้วพี่ของผมอะ เอาคนทุเรศแบบนี้เข้ามาอยู่ในบ้านทำไม ทำให้ในวันนั้น ผมก็เลยขับรถออกมาเลย แล้วก็กะว่าในตอนเย็น ตอนที่พี่ของผมกลับมา ผมก็จะคุยให้รู้เรื่อง ว่าจะเอายังไง จนคืนนั้นประมาณสักสี่ทุ่ม ที่ผมรู้สึกกลึมๆมาเลย ไปดื่มกับเพื่อนมาตั้งแต่เย็น ผมก็กลับเข้ามาถึงบ้าน แล้วก็พบว่า ผมเห็นพี่เนี่ยนั่งอยู่คนเดียว แล้วพอผมเข้ามาปุ๊บ มองซ้ายมองขวาไม่เจอใคร ผมก็ใส่ก่อนเลย ผมพูดออกไปว่า เฮ้ย มึงจะเอายังไง มึงเอาใครเข้ามาอยู่ แล้วเมื่อไหร่มันจะไป ทำไมไม่บอกกูก่อน ไม่ถามกูเลยสักคำ บ้านก็เป็นบ้านของพ่อ ตอนนี้ก็เป็นของกูครึ่งหนึ่งเหมือนกัน ไม่ใช่บ้านของมึงคนเดียว แล้วพอผมพูดไปแบบนั้นนะครับ สิ่งที่พี่ของผมพูดกลับมาก็คือ แล้วมึงจะทำไม ครึ่งหนึ่งก็ของกูเหมือนกัน กูจะพาใครมา แล้วมึงจะมีปัญหาอะไรกับกู และก็นั่นนะครับ จากสิ่งที่พี่ของผมตอบกลับมา มันก็ยิ่งเพิ่มความเดือดดาล จนผมเนี่ยโมโหมาก ก็เลยทะเลาะกับพี่เสียงดัง แล้วก็เถียงกันอยู่สักพักหนึ่ง จนหลังจากนั้น พอผมเริ่มรู้สึกว่า เถียงไปก็ไม่ได้ประโยชน์แล้ว ก็พยายามตั้งสติ แล้วก็จับใจความได้ว่า พี่ของผมเนี่ย เพิ่งเคยเจอคนคนนี้เหมือนกัน แล้วก็เจอกันแค่ครั้งเดียว เป็นครั้งแรกด้วย ก่อนที่จะคุยกันถูกคอ แล้วก็ตกลงเป็นเพื่อนกัน แล้วก็พามาอยู่ด้วยที่บ้านเลย ซึ่งพอจับใจความได้แบบนั้น ผมคิดได้อย่างเดียวเลยว่า พี่ของผมเนี่ยน่าจะเพี้ยนไปแล้ว เพราะจากน้ำเสียงที่เปลี่ยนไป การพูดการจาที่ไม่เหมือนเดิม แล้วท่าทางของพี่ คือยืนเถียงกับผม เหมือนกับแกจะร้องไห้ด้วย แล้วก็เหมือนจะกรีดร้องออกมาด้วยความหยาบ คือปกติอะครับ พี่ผมไม่ใช่คนแบบนี้อยู่แล้ว แล้วในตอนนั้นเองครับ ในขณะที่กำลังทะเลาะกันเสียงดังเลย ก็ปรากฏว่า ผมได้ยินเสียงคนคนหนึ่งกำลังเปิดประตู คือเหมือนกับว่า เปิดออกมาจากห้องนอนที่อยู่ชั้นบน แล้วมันก็ชัดเลยครับว่า ไอ้ห้องที่เขาเปิด มันคือห้องนอนของผม เพราะปกติห้องของพี่ชาย ประตูจะฝืดเสียงดัง แต่ไอ้เสียงที่ผมได้ยินตอนเนี้ย มันไม่ได้ฝืดขนาดนั้น ผมก็เลยรีบเดินขึ้นไป แล้วก็พบว่า ผมได้เห็นคนแปลกหน้าคนนั้นนะครับ กำลังแลบลิ้น แล้วก็เดินสวนลงมาจากบันได ผมก็เฮ้ย อะไรวะ แล้วก็ขนลุกอย่างบอกไม่ถูก คือไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ผมคาดเดาไม่ถูกเลย แล้วพอผมเดินขึ้นไปถึงข้างบน พอเดินกลับเข้าไปในห้องปุ๊บ ผมก็พบว่า มันได้เกิดความน่าคลื่นไส้ ความน่าสะอิดสะเอียนขึ้นในห้อง เพราะพวกหมอนพวกที่นอน แล้วก็เก้าอี้ทำงานของผมอะครับ รวมถึงอุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆด้วย ลูกบิดประตูด้วยก็เช่นกัน คือมันมีแต่คราบน้ำลาย แล้วก็มีกลิ่นน้ำลายเต็มไปหมดเลย จนพอได้เห็นแบบนั้นนะครับ ผมแทบอ้วกเลย กำหมัดแบบโกรธจนไม่รู้จะโกรธยังไงแล้ว คือขยะแขยงมาก รังเกียจเป็นที่สุด แต่ผมก็ทำอะไรไม่ได้จริงๆ เพราะถ้าหากว่าผมกลับลงไป จากที่แค่เถียงกับพี่ชาย ผมอาจจะควบคุมอารมณ์ไม่ได้ แล้วก็อาจจะลงไม้ลงมือกัน ทำให้ในคืนวันนั้น พอทุกอย่างเงียบสงบแล้ว ผมก็เลยเดินออกไปซื้อน้ำยาฆ่าเชื้อ เอาปลอกหมอนไปทิ้ง แล้วก็กลับมาทำความสะอาดจุดต่างๆ จนหลังจากนั้นผมก็นอนไป แต่ในขณะที่ผมนอนอยู่ ก็ปรากฏว่า อยู่ๆเนี่ยครับ ผมก็ต้องสะดุ้งตื่น เพราะได้ยินเสียงคนเดิน คือเป็นเสียงเหมือนประจำแบบทุกวันแหละ แต่ทว่าในคราวนี้ครับ ไอเสียงฝีเท้าที่เดินไปเดินมา มันดังนานกว่า ยี่สิบ นาทีแล้ว คือมันทั้งดังทั้งนานกว่าทุกวัน และผมที่กำลังหงุดหงิดอยู่เนี่ย ก็เลยจะลุกออกไป แต่ปรากฏว่า พอผมเดินไปถึงหน้าประตู ไอ้คนแปลกหน้าคนนั้นนะครับ มันก็กลับเอามือจับลูกบิด แล้วก็พยายามดันประตู เพื่อจะเปิดเข้าห้องมา ผมก็ตกใจเลยครับ แต่ด้วยความที่ล็อกประตูห้องเอาไว้ ประตูมันก็เลยเปิดไม่ได้ ก็ดังกึกกักกึกกักอยู่แบบนั้น แล้วผมก็ไม่รู้นะครับว่า ถ้าเป็นคนอื่น พอเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นจะทำยังไง แต่ในวันนั้นนะครับ ความอดทนของผมมาถึงขีดสุดแล้ว ผมก็เลยเปิดประตูสวนออกไปเลย แล้วก็ด่าออกไปด้วยคำหยาบคาย คือกะว่าจะให้เขาลงไม้ลงมือก่อนเลย ผมจะได้สวนออกไปด้วยความชอบธรรม แต่สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ พอผมเปิดออกไปปุ๊บ มันกลับทำให้ผมขนลุกมาก คือไอ้คนคนเนี่ย เขาไม่มีท่าทีอะไรเลย ไม่เถียงออกมาสักคำ นอกจากมองหน้าเฉยๆ แล้วก็ฉีกยิ้ม หัวเราะอยู่ในลำคอ แล้วก็ค่อยๆหันหลัง ก่อนที่จะเดินกลับลงชั้นล่างไป คือผมไม่รู้แล้วครับ ว่าผมควรจะทำตัวยังไงต่อ จะชวนทะเลาะหรือว่าจะอดทนต่อไปดี คือผมทั้งขยะแขยงทั้งรังเกียจ คือไม่รู้แล้วครับ ว่าผมจะนิยามสิ่งสิ่งนี้ว่ายังไงดี สุดท้ายในวันนั้น ด้วยความที่ผมไม่ไหวแล้วจริงๆ ผมก็เลยโทรไปหาแฟน แล้วก็บอกเธอว่า ผมอยากจะขอรบกวน ขอย้ายไปอยู่ด้วยสักพักหนึ่ง จนถึงในเช้าวันถัดไป ผมก็เก็บของเลยครับ เก็บเสื้อผ้าเก็บของใช้ต่างๆที่จำเป็น เพื่อจะออกไปนอนบ้านแฟน แต่ตอนที่ผมจะออกไปนี่แหละครับ พอผมเดินออกจากห้องมาปุ๊บ ผมก็เห็นว่า ห้องนอนของพี่ยังปิดอยู่ คือพี่น่าจะยังไม่ตื่น แล้วก็ยังไม่ออกไปทำงาน แต่ผมก็ไม่สนใจแล้ว ก็เดินลงจากห้องมาเลย แล้วตอนที่เดินลงมาถึงชั้นล่างอะครับ คุณผู้ฟังเชื่อไหมครับว่า ไอ้สิ่งที่ผมเห็นก็คือ ผมเห็นว่าคนแปลกหน้าคนนั้นนะครับ ไม่ได้นั่งไม่ได้นอนอยู่บนโซฟา แต่เขาคนนั้น ลงไปนอนอยู่ใต้โซฟา แล้วก็เปิดทีวี แล้วก็นอนดูอยู่ใต้โซฟาแบบนั้น พอเห็นแบบนั้นปุ๊บ สิ่งเดียวที่ผมคิดได้เลยก็คือ ไอ้คนเนี่ย มันคือคนบ้าชัดๆมันไม่ปกติแล้ว แล้วพี่ของผมเนี่ย ก็น่าจะบ้าไปด้วยแล้วเหมือนกัน ถึงได้เป็นเพื่อนกันแล้วก็พามาอยู่ด้วยกันแบบนี้ วันนั้นผมก็เลยเดินออกหลังบ้าน เพราะไม่อยากยุ่งไม่อยากเห็นแล้ว แต่พอออกไปก็เดินอ้อมกลับมา แล้วก็ขับรถไปที่บ้านของแฟน พอไปถึงปุ๊บ ผมก็เล่าเรื่องทุกอย่างให้พ่อกับแม่ของแฟนฟัง ซึ่งเขาก็เห็นใจแล้วก็ ยอมให้ผมพักอยู่ที่บ้านของเขา หลังจากวันนั้น เวลาก็ผ่านไปสักอาทิตย์หนึ่ง หลังจากที่ใจเริ่มเย็นลง ผมก็กลับบ้านมา เพื่อจะมาเอาของมาเอาเสื้อผ้าไปเพิ่ม แต่แล้วก็ปรากฏว่า พอผมกลับมาถึงเนี่ย ผมก็พบว่า ประตูบ้านของผมมันล็อก คือเหมือนกับไม่มีคนอยู่ ซึ่งพี่ของผมเนี่ยน่าจะออกไปทำงาน แต่สิ่งที่เห็นนะครับ พอผมมองผ่านหน้าต่างเข้าไปปุ๊บ มันก็ทำให้ผมโมโหหนักเลย เมื่อผมได้เห็นว่าคนแปลกหน้าคนนั้นนะครับ มันยังนั่งอยู่ข้างใน แล้วไม่ว่าผมจะกดออดจะเคาะประตูสักเท่าไหร่ มันก็ไม่เปิด นอกจากมันเดินไปเดินมา แล้วก็มองผมอยู่ในบ้านแบบนั้น แต่วันนั้นผมก็ยังใจเย็นนะครับ ผมก็เลยกลับ แต่ก็ยอมรับเลยว่า ผมทดไว้ในใจ ครั้งเนี้ยเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว และก็พยายามทำใจเย็นนับหนึ่งถึงร้อย แล้วก็ขับรถออกไป ไปซื้อของกิน แล้วก็กลับไปนอนที่บ้านของแฟนอีกครั้ง จนหลังจากวันนั้น ผมก็เว้นเวลาไปอีกประมาณสักสองอาทิตย์ คือไม่อยากยุ่งอ่ะจะทำอะไรก็ทำกันไปเลย แล้วหลังจากนั้น พอผมเริ่มทำใจได้ ผมก็กลับมาที่บ้านอีกครั้งหนึ่ง แต่ในคราวนี้ครับ ประตูบ้านไม่ได้ถูกล็อก แล้วรถของพี่ก็จอดอยู่ ผมก็เลยเดินเข้าไป แต่พอผมเดินเข้าไปถึงเท่านั้นแหละครับ ผมก็ได้เห็นสิ่งที่ไม่คาดคิด เมื่อผมได้เห็นว่า พี่ชายของผมอะ ตาลอยไม่มีสติเลย แล้วก็กำลังนั่งกินข้าวอยู่บนพื้นปูน แล้วเป็นการกินแบบ กินบนพื้นนะครับ ข้าวไม่ได้อยู่ในถ้วยในชาม แล้วก็ใช้มือหยิบกิน โดยที่ด้านหลังของพี่ของผมอะ ก็มีคนแปลกหน้าคนนั้น ยกเท้าขึ้นมาเหยียบไหล่ แล้วก็เอามือ ดึงหัวพี่ของผมอยู่ แล้วคุณผู้ฟังครับ พอผมได้เห็นแบบนั้นปุ๊บ แม้ว่าตัวของผมเอง จะไม่ชอบขี้หน้าพี่ชายของผมเท่าไหร่ แต่พอเห็นว่าใครมาทำกับพี่แบบนั้นน่ะ ร่างกายผมมันก็ไปอัตโนมัติเลย คือผมกระโดดถีบเลย จนไอ้คนนั้นน่ะ ถึงกับล้มลงหงายลงไปกระแทกข้างหลัง แล้วพอผมลุกขึ้นมาได้ปุ๊บ ตอนนั้นผมก็เจ็บนะ แต่ผมก็ไม่สนแล้ว ผมก็เลยไปนั่งค่อมแล้วก็ ใส่ไม่ยั้งเลยครับ คือซ้ายขวาแบบ นับจำนวนหมัดไม่ได้เลยครับ แล้วก็เอาเก้าอี้ไม้ที่ผมใช้นั่งกินข้าว ฟาดซ้ำจนเก้าอี้หัก จนคนแปลกหน้าคนนั้น ก็ถึงกับสลบไปเลย จนหลังจากนั้น พอเหตุการณ์ทุกอย่างสงบลง ผู้ชายคนนั้นแน่นิ่งไปแล้ว และอารมณ์ชั่ววูบของผมก็เริ่มหายไป และพอผมตั้งสติได้ครับ พอหันหลังกลับมาปุ๊บ ผมก็เห็นว่าพี่ชายของผม กำลังพนมมือยกมือไหว้ผม แล้วพี่ก็ร้องไห้ออกมาเหมือนกับเด็ก ตอนนั้นผมก็เลยงงมากว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วถึงแม้ว่า ผมแทบจะไม่ได้คุยกับพี่ดีๆเลยมาสัก ห้าหก ปีแล้ว แต่ผมก็กลับเป็นห่วงขึ้นมา ผมก็เลยเดินไปจับพี่ไว้ และพอกอดแกไปทีนึงเท่านั้นแหละ พี่เขาก็ร้องไห้อย่างหนักเลย แล้วก็จับขาของผม แล้วก็กอดผมอยู่แบบนั้น ตอนนั้นผมก็ไม่รู้จะทำยังไง ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นด้วย ก็เลยโทรไปแจ้งตำรวจ บอกว่ามีคนมาบุกรุกบ้าน แล้วก็ยอมรับไปตามตรงเลยว่า ผมเนี่ยตีเขาเกือบตายแล้ว แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรทราบไหมครับ ไอตอนที่พวกเรานั่งรอตำรวจ ไอคนแปลกหน้าคนนั้นนะครับ อยู่ๆมันก็ฟื้นขึ้นมา แล้วมันก็เดินออกจากบ้านไปเอง โดยที่ไม่หันกลับมามองแม้แต่ครั้งเดียว จนถึงในเช้าวันถัดมา ท่ามกลางความงง ความไม่เข้าใจหลายๆอย่าง ผมก็เลยพาพี่ไปหาพระ พาไปทำบุญรดน้ำมนต์ แล้วพอพี่เริ่มตั้งสติได้ พอเริ่มหายกลัว พี่ของผมก็บอกว่า เขาขอบใจมากๆเลย ที่ผมกลับมาช่วยเขา แล้วก็เล่าให้ฟังว่า พี่เจอไอ้คนคนนั้น ตอนไปทำงานที่ต่างจังหวัด คือเขาเข้ามาตีสนิท แล้วก็เอาขนมมาให้กิน แล้วหลังจากที่กินไปนี่แหละครับ ไม่ว่าเขาจะพูดอะไร พี่ก็จะเชื่อเขาไปหมด จะรู้สึกศรัทธาไปหมด บอกอะไรก็จะทำตาม จนเขาขอมาอยู่ที่บ้าน พี่ก็เลยพาเขามา จนในท้ายที่สุดนะครับ หลังจากที่อยู่กับไอ้คนนั้นสองคน ตอนที่ผมออกจากบ้านไปแล้ว พี่ก็รู้สึกว่า มันมีความรู้สึกขึ้นมาว่า ตัวเองเนี่ยกำลังจะตาย เพราะที่พึ่งสุดท้ายไม่อยู่แล้ว และคนแปลกหน้าคนนั้นนะครับ ก็เหมือนพยายามจะทำให้พี่ตายช้าๆ คือเหมือนกับว่า จะเอาไปเป็นทาสไปเป็นบริวาร หรือไปเป็นอะไรสักอย่างหนึ่ง โดยที่พี่ไม่อาจขัดขืนและก็ทำอะไรไม่ได้เลย หลังจากวันนั้น ผมก็เลยพาพี่ไปคุยกับญาติผู้ใหญ่ ซึ่งเป็นญาติที่ยังเหลืออยู่ครับ แล้วเขาก็สันนิษฐานคล้ายๆกันว่า ไอ้คนแปลกหน้าคนเนี่ย น่าจะเป็นผู้คนเล่นของเหมือนกับที่เคยเห็นสมัยก่อน คือเล่นของแล้วพลาดเข้าตัวเอง สุดท้ายก็เลยกลายเป็นบ้า มาทำร้ายผู้อื่น มาสร้างบาปกรรมต่อให้ตัวเอง จนจบเรื่องนั้นนะครับ สุดท้ายก็ไม่รู้ที่มาแน่ชัดว่าเกิดอะไรขึ้น คือ พี่เขาก็บอกว่า ตัวเขาเอง อาจจะไปทำงานทับทางใคร ก็เลยโดนเขาเล่นเอา หรือสุดท้ายแล้ว อาจจะเป็นแค่ความดวงซวยจริงๆ ที่เขาลมเพลมพัดมา แล้วก็มาเจอกันโดยบังเอิญ แต่หลังจากจบเรื่องนั้นนะครับ มันก็มีสิ่งที่ดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือ มันทำให้ผมกับพี่เนี่ยกลับมาสนิทกัน ซึ่งผมก็ดีใจนะครับ เพราะสุดท้ายแล้ว เราสองคนก็มีกันอยู่แค่นี้เอง ซึ่งตัวของพี่เอง ก็กลับมารักผมมาก จนถึงขนาดที่ว่า เมื่อปลายปีสักปีสองปีที่ผ่านมา ในวันที่ลูกสาวของผมเกิด พี่เขาก็ยอมควักเงินก้อนหนึ่งเลย เพื่อซื้อรถเก๋งเป็นของขวัญ ให้ผมกับลูกและภรรยาเลยคันหนึ่ง และก็นั่นแหละครับ นี่คือเรื่องราวทั้งหมดใน อี พี นี้ ที่ผมหยิบยกกลับเอามาเล่าให้ฟังกัน ขอบคุณที่รับฟังกันมาจนจบด้วยนะครับ สวัสดีครับ